อยากรู้ไหมคะ ผิวตัวที่มันดูเนียนๆนุ่มๆเด้งๆ แค่เห็นก็รู้แล้วว่าสุขภาพดีเนี่ยมันต้องมาจากอะไรบ้าง และส่วนผสมที่เราควรมองหาในครีมบำรุงที่จะทำให้ผิวเราแข็งแรงต้องมีอะไร จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเป็นเรื่องทั่วๆไปทุกคนก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินดี นอนหลับให้เพียงพอ ไม่นอนดึกเกินไป แล้วก็กินน้ำให้เพียงพอ พวกนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ผิวเราแข็งแรงนะคะ อีกอันนึงเลยที่ลืมไม่ได้นะคะ คือการบำรุงผิวค่ะ เพราะว่าการบำรุงผิวเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยเสริมให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็สะท้อนออกมาให้เห็นจากภายนอกค่ะ เริ่มจากเข้าใจโครงสร้างของผิวก่อนนะคะ โครงสร้างของผิวเราค่ะ เปรียบเสมือนกำแพงบ้าน กำแพงบ้านก็จะมีอิฐเรียงต่อๆกัน แล้วก็มีปูนถูกไหมคะ โครงสร้างผิวเราค่ะ ซึ่งเป็นตัวปกป้องร่างกายเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีเซลล์ผิวค่ะ ที่จะมาเรียงต่อต่อต่อกัน แต่มันยังไม่เชื่อมกันค่ะ มันต้องมีเซรามายค่ะ หรือเป็นปูนที่จะมาเชื่อมระหว่างเซลล์ผิวต่างๆนะคะ ทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นค่ะ ซึ่งพวกนี้นะคะ เมื่อมันแข็งแรงเนี่ย มันจะลดการสูญเสียน้ำออกจากผิวเราค่ะ ผิวเราก็จะชุ่มชื้นนะคะ และยังป้องกันพวกกลุ่มมลภาวะต่างๆ สารระคายเคืองต่างๆ รวมถึงเชื้อโรคด้วยนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าสมดุลตรงนี้มันเสียไปเนี่ย มันจะทำให้ผิวเราเกิดอาการแพ้ง่าย แดงง่าย แสบง่าย แล้วก็คันง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยค่ะ ที่จะทำให้ผิวเราแข็งแรงและดูสุขภาพดีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผิวเนียนนุ่มเด้งที่เราใฝ่ฝันถึงนะคะ มันต้องเริ่มจากการก่อกำแพงที่ดีค่ะ กำแพงที่ดีต้องเรียบเนียนสวยเหมือนกับผิวเรานะคะ เพราะฉะนั้นทั้งอิฐและปูนต้องแข็งแรงและมีความพอดีค่ะ จะทำให้ผิวเราเรียบเนียนสวยเหมือนกับกำแพงบ้านจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าอิฐมันไม่ดีหรือปูนมันกร่อนไปนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราค่ะ แตกลอกขุยแห้งได้ง่ายค่ะ ก็จะทำให้ผิวดูสุขภาพไม่ดีนะคะ และที่สำคัญจะต้องเริ่มจากการบำรุงที่ดีค่ะ และจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีร่วมด้วยค่ะ CeraVe Moisturizing Cream ค่ะ ตัวนี้นะคะมีเซรามายถึง 3 ชนิดค่ะ เซรามาย 1 เซรามาย 3 และเซรามาย 6-2 ค่ะ และที่สำคัญยังมีเทคโนโลยีเฉพาะของทางแบรนด์นะคะ คือเทคโนโลยี MVE ที่จะค่อยๆปล่อยสารสำคัญ และให้ความชุ่มชื้นยาวนานถึง 48 ชั่วโมง มากไปกว่านั้นยังมีตัว Hyaluronic Acid ที่หลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ ให้ความชุ่มชื้นค่ะ จะช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงยิ่งขึ้น และทำให้ผิวไม่แห้ง ไม่ลอก ไม่ขุยค่ะ ใช้ได้ทั้งตัวทั้งหน้าทาได้ทุกวัน เช้าเย็นและเน้นบริเวณที่ผิวมีปัญหาเยอะ ไม่เหนอะใช้แล้วชุ่มชื้นนุ่ม ไม่แห้งลอกเป็นขุย ลดอาการแดงผิวระคายเคือง ทำให้ผิวแข็งแรง ไม่ระคายเคืองง่ายและชุ่มชื้นยาวนานอีกด้วย ใช้ได้แม้คนที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายค่ะ มี allergy test นะคะ และใช้ได้ตั้งแต่เด็กอายุ 2 เดือนขึ้นไปค่ะ เพราะไม่มีน้ำหอมค่ะ และคนที่เป็นสิวง่ายนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เพราะไม่ก่อให้เกิดสิวและเป็น non comedogenic ค่ะ มีทริคแนะนำในการทานิดนึงนะคะ คือทาหลังอาบน้ำเสร็จทันทีค่ะ ไม่เกิน 3-5 นาที อาบน้ำเสร็จซับตัวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทาเลยค่ะ จะไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ แล้วก็จะซึมได้ดีและจะได้ประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นค่ะ แนะนำวิธีการบำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้นขึ้นในหน้าหนาวแบบนี้นะคะ นอกจากการใช้ CeraVe Moisturizing Cream แล้ว อย่าอาบน้ำอุ่นนาน อย่าอาบน้ำร้อนจัดเกินไป อย่าแช่น้ำค่ะ ไม่ใช้สบู่ที่รุนแรง ไม่ใช้สครับผิวนะคะ พวกนี้จะเป็นตัวที่บ่อนทำลายผิวเราค่ะ ให้ขาดความชุ่มชื้นและเอาความชุ่มชื้นออกจากผิวเราไปค่ะ และผิวเราจะไม่แข็งแรงวนซ้ำลูปเดิมๆตลอดเลยค่ะ หากใครสนใจนะคะ ก็ไปตามกันได้เลยค่ะ ที่บูธวัตสันนะคะ Eve and Boy Beautrium ร้านขายยา หรือโรงพยาบาลชั้นนำทั่วไปค่ะ และแม้แต่ร้านค้าออนไลน์ของเซราวีนะคะ ที่เป็นร้านค้าทางการนะคะ ไปตามกันได้เลย